จะคว่ำนะครับอาดินจะคว่ำแล้วนี่นี่ คว่ำไม่ไหวเออถอนหายใจด้วย อาดินจะคว่ำอันแหน่อันแหน่ยิ้มอารมณ์ดีอ่ะ คว่ำได้ลูกคว่ำพ่อพ่ออยู่เนี่ยคว่ำเออจะคว่ำแล้วน่ะ สามเดือนกว่าแล้วอาดินจะคว่ำแล้วอันแหน่อันแหน่ยิ้มดู วันนี้อารมณ์ดีครับต้าวน้อยอาดินนั่นต้าวน้อยอาดินจะคว่ำแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันแหน่จะคว่ำแล้วเหรอลูกยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานกันเร็ว เฮ้ย ใครวะ อ่ะจะคว่ำก็คว่ำพ่อพ่ออยู่นี่แหละป่ะ อ่ะจะคว่ำก็คว่ำดิลูกอ่ะคว่ำก็คว่ำอ่ะคว่ำอึ๊บ อึ๊บ คว่ำเลยพ่อพ่ออยู่คว่ำเลย คว่ำไหมลูก เออคว่ำได้คว่ำเลยพ่อพ่ออยู่ตรงนี้แหละไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพ่อพ่อจับ คว่ำไหม คว่ำเปล่าอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บคว่ำไหม เนี่ยจะคว่ำแล้วเนี่ยสามเดือนกว่าแล้วครับหนูจะคว่ำแล้วครับ นั่นแน่ยิ้มยิ้มอันนี้เนี่ยจะคว่ำครับดูนี่ นางจะคว่ำแล้ว อยากคว่ำแย่แล้ว ใช่ไหมลูก ใช่ไหมอยากคว่ำแล้วใช่ไหม อ่ะ อาดีนอยากคว่ำแล้ว เอออ่ะคว่ำคว่ำคว่ำเลยอ่ะพ่อพ่ออยู่นี่นะอ่ะอึ๊บ อึ๊บเออดอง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  อะดอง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  นี่คว่ำเลยคว่ำเลยพ่อพ่ออยู่ตรงนี้พ่อพ่ออยู่ตรงนี้คว่ำเลย คว่ำได้คว่ำได้เดี๋ยวพ่อพ่อจับ อ่ะคว่ำอึ๊บอึ๊บ คว่ำเลยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บคว่ำเลยคว่ำเลยพ่อพ่ออยู่เดี๋ยวพ่อพ่อจับไม่เป็นไรหรอก หนูจะคว่ำหนูคว่ำเลยเออคว่ำได้เลยลูก เออคว่ำได้เลย อืมคว่ำเลยอึ๊บ คว่ำไหม คว่ำหรือเปล่า เออ คว่ำไหม เออ อับบู อับบู ทำดิ อับบู อืมอยากคว่ำอยากคว่ำอ่ะคว่ำดิคว่ำดิคว่ำเลยพ่อพ่ออยู่นี่คว่ำเลย ดุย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  อ่ะเดี๋ยวพ่อเอาหมอนเอาพ่อเอาหมอนเอาหมอนคั่นไว้ให้เออเอออ่ะ อ่ะอึ๊บ คว่ำ คว่ำได้อ่ะคว่ำได้พ่อพ่ออยู่เนี่ยคว่ำได้อ่ะคว่ำเลยอึ๊บ อืม คว่ำเลย เออดึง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  อ่ะดึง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 เออ เออ เออ ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน คว่ำไหมไม่คว่ำ ไม่คว่ำแล้วหรอ คว่ำไหมครับ คว่ำไหม เออ อึ๊บอึ๊บอ่ะคว่ำอึ๊บ คว่ำได้คว่ำได้อ่ะ คว่ำเลยอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอันนี้จะคว่ำครับจะคว่ำเออ อู้ เหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยใช่ไหมลูก นี่ อึ๊บอ่ะอึ๊บอีกทีหนึ่งอ่ะอึ๊บ อ่ะอึ๊บอีกทีหนึ่งอ่ะคว่ำอีกทีหนึ่งอ่ะอึ๊บ อึ๊บเอาเร็ว อึ๊บ เร็วอึ๊บอีกทีหนึ่ง อึ๊บอ่ะ จะคว่ำจะคว่ำเออ อืม อึ๊บอึ๊บอึ๊บ